ใครเตรียมแผนสองมาบ้างอะ
แผนสองเหรอสองไม่พอแล้วมันต้อง3 4 5นี่ไม่ดีถึง100เลย
นี่ อย่าลืมที่เราถนัดที่สุด พลิกแพลงด้นสดไงล่ะ
เอางี้จ้ะ ข้ามไปฝั่งนู้นเลย หาอะไรหนุกๆเล่น
เกิดของขึ้นอะไรเนี่ย ในแผนไม่มีแบบนี้นี่
ล่อมันเอาไว้อย่าให้ทำร้ายผู้บริสุทธิ์
ชอบไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้
มีพวกมันอยู่ข้างหน้าคันหนึ่ง
จัดเลย
โอ้สวยละกู
แม่พระคุ้มครองซะจริง
โรมันอดทนไว้
ยื้อไว้ก่อน
ใครทำอะไรสักอย่างสิเว้ยรถถังกำลังงับตูดกูอยู่เนี่ย
เดี๋ยวมันต้องมีช่องให้ข้ามไป
โอ้โน่น มีสะพาน
โอ้โห
เอาวะ
โอ้ เย้
เราลากไอ้บ้าคันนั้นมาด้วย
ไรอัน มัสแตงคันนั้นเหมาะจะเป็นสมอเกลียว ได้เลยจัดให้
โอ้ย
ชอต้องปลดรถทิ้งไป
เลตี้จัดการสายเคเบิล
เย่ โผล่มาจากไหนวะน่ะ
เวรละ
ต่อไปทอเรโต หญิงของแก จะได้ตายอย่างมีความสุข
เลตตี้